การเบสแสงเงาก่อนวาดภาพนะคะ ใครเคยประสบปัญหาวาดแล้วไปต่อไม่ได้ไหม ไม่รู้จะลงสียังไง วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการลงสีเฉพาะตัวของเราค่ะ อย่างแรกสำคัญที่สุดเลยคือการมีภาพในหัวคร่าวๆ อย่างภาพนี้เนี่ยเราตั้งใจจะวาดให้เป็นโทนสีเหลืองๆนะคะ ก็เลยลงสีผิวเป็นเหลืองๆเขียวๆ ใครไม่ได้วาดโทนสีนี้ไม่จำเป็นต้องลงสีตัวเขียวอือแบบเราก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆไล่นะคะ แก้มตาปากจมูก ต่อไปก็สีผมใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าโอเคภาพเนี่ยจะมีแสงแดดลอดมาอ่อนๆ เราก็จะลงแสงสีที่มันอ่อนกว่าสีผมหน่อย อย่าลืมกำหนดทิศทางที่แสงจะเข้ามาด้วยนะคะ พอเรากำหนดเราก็จะทำให้เราลงสีไม่มั่วไม่สเปะสปะนะ พอลงสีพื้นเสร็จแล้วก็ลงสีที่เข้มกว่าเข้าไปนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มไล่เงาผมคร่าวๆแล้วนะ แล้วก็ใส่แสงเงาเข้าไปด้วยค่ะ ก็วาดกำหนดทิศทางแสงไปก่อน ยังไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรจริงจังก็ได้ค่ะ ทีนี้มากำหนดแสงของจุดที่ใหญ่ขึ้นกันนะคะ อย่างตรงตัวเนี่ยมันก็จะมีแสงของใบไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ใช้บัตรต้นไม้วางไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาลบตรงที่ไม่ชอบออก แล้วก็จะเริ่มวาดแสงที่กระทบกับรอยยับผ้านะคะ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น selection นะ ก็ลากแบบมั่นใจมั่นใจไปเลย พอกำหนดแสงเสร็จก็จะมากำหนดเงาต่อนะคะ แต่บางคนอาจจะวาดเงาก่อนก็ได้นะ แล้วแต่ความถนัดเลย เรารู้สึกว่าการลงเงาบนเสื้อผ้าเนี่ยสำคัญมากๆ มันจะทำให้ภาพของเราอัพระดับขึ้นเลยค่ะ ก็ลองไปศึกษากันดูนะ ต่อไปแสงเงาบนตัวค่ะ ก็ดูดสีบนตัวขึ้นมา แล้วก็วาดแสงเงานะ ปรับ layer เป็น multi แล้วก็ลงอย่างนี้เลย หลักๆที่เราลงนะคะ ก็จะมีประมาณ3 layer นะ สีพื้น ไฮไลท์ แล้วก็เป็นเงานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลงแสงเงาคร่าวๆนะคะ ที่เราทำทุกครั้งก่อนจะไปสู่รายละเอียดจริงๆ โดยที่ยังไม่ต้องคำนึงถึงรายละเอียดยิบย่อยนะ ก็เน้นภาพรวมไว้ก่อนค่ะ พอเราทำแบบนี้เสร็จเราก็พอจะไปต่อได้แล้วใช่ไหม ยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะคะ